สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งสิพาทุกๆคนมาเบิ่งไอ้วิธีการเฮ็ดคอกเก็บหอมเก็บกระเทียมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับบ้านไก่ขันบ้านทุ่งนะเพิ่นปลูกหอมปลูกกระเทียมเนาะค่ะเนาะแล้วก็ปลูกข้าวเนาะค่ะสำหรับชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะนอกจากเฮ็ดนาแล้วเพิ่นก็ปลูกหอมปลูกกระเทียมขึ้นมาเป็นอีกอาชีพหนึ่งเนาะค่ะเนาะเป็นอาชีพเสริมหลังจากที่เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะแล้วมื้อนี้นะไก่ขันบ้านทุ่งสิพาทุกๆคนมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดคอกเก็บหอมเก็บกระเทียมเนาะเฮาก็ใช้พื้นที่คอกวัวเก่านี่ล่ะเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคอกวัวของน้องสายปานเนาะค่ะเนาะเพราะว่าน้องสายปานบ่ได้อยู่นี่แล้วเนาะน้องสายปานไปอยู่นาเนาะเฮาก็เลยใช้พื้นที่ตรงนี้นะเฮ็ดหม้องเก็บหอมเก็บกระเทียมเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหอมกระเทียมของเฮาก็ได้ฤดูเก็บเกี่ยวแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาก็ต้องหาพื้นที่ไว้ให้เนาะค่ะวิธีการเฮ็ดน่ะก็แบบง่ายๆเนาะค่ะสไตล์ง่ายๆสไตล์บ้านทุ่งเนาะค่ะเนาะใส่ไม้ที่มีอยู่เนาะค่ะมาตีแบบนี้ล่ะตีเป็นตาเป็นตาแบบนี้ล่ะแล้วก็ใส่ไม้ไผ่มา มากาดไว้เนาะค่ะเนาะเอาไว้สำหรับห้อยหอมห้อยกระเทียมเนาะค่ะนี่เนาะพอแต่เฮ็ดมาแล้วก็สิออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮาเฮ็ดแบบง่ายๆสไตล์บ้านนอกของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่นะพอแต่เฮาเฮ็ดแล้วนะเฮาก็เอาไม้ไผ่นั่นล่ะไม้ไผ่ที่มีอยู่นั่นล่ะมาเป็นไม้แฝนหอมแฝนกระเทียมเนาะค่ะเนาะนี่เนาะที่เห็นนี่โดยวิธีการก็บ่ได้ยุ่งยากเนาะค่ะเนาะเฮาใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่เนาะค่ะเนาะอย่างมากก็ได้ซื้อแค่ตะปูเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้แล้วเนาะค่ะสำหรับเอ่อคอกเก็บหอมเก็บกระเทียมของเฮาเนาะค่ะเนาะไม้ที่ห้อยหอมอยู่น่ะเป็นไม้ไผ่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะที่เห็นอยู่นี่เนาะก็เป็นวิธีง่ายๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องที่ไก่ขันบ้านทุ่งมาแนะนำให้ทุกๆคนได้รู้จักเนาะค่ะเนาะสำหรับวิธีการเฮ็ดคอกเก็บหอมเก็บกระเทียมเนาะค่ะเนาะนี่นะเฮาก็เก็บได้เลยเนาะค่ะนี่นะเฮาเฮ็ดแบบง่ายๆแต่เฮาใช้งานได้จริงเนาะค่ะเนาะ เอากระแฝนไปเลยเนาะค่ะนี่นะสำหรับหอมกระเทียมที่เราได้มาเนาะค่ะเราก็แฝนไปเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะค่ะที่ Kaikhan Banthung มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักเนาะค่ะเนาะวิธีการเฮ็ดคอกเก็บหอมเก็บกระเทียมสไตล์บ้านทุ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ แค่นี้เด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ